เดี๋ยวตัดให้
พะพา พะพา
เข้าไป เก่ง เดี๋ยวตัดให้ แชทหายไปไหนอะ
ไปขาย airdrop กันดีกว่าปะ ไม่ทันแล้วมั้งป่ะเนี่ย
โอ้หาในพวกนั้นมึงไม่ได้
ไปปะ เจ๋งไปเว้ย
อ้าวไปอีกแล้วเหรอ ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยพี่
ไปดิ
กำลังตัดไม้ขึ้นไปส่งอยู่
airdrop ไง
ไปไปไปกับหนุ่มไปกับหนุ่มดับไม่ต้องร้อง
เอามา
ได้ไม่ต้อง
สองสองคนไม่พอพี่
เซนเซอยู่ไหนอะ
เอาไปก็ได้
เนี่ยเซนเซมึงไม่ต้องแจกมึงสร้างบ้านอยู่นี่
เอา โถ่เอ้ย
เฮ้ย
โดนกักบริเวณอีกแล้ว
เอิง
อ้าว
<laughs>
เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ อ้าว
เออ
เฮ้ย
พี่ดาบ
เชื่อเอ้ย
พี่ดาบ
เมื่อกี้มันลอยขึ้นไปเลยครับ
เออลอย ไปครับ
เออ
ไปกี่คนมาเติ้งมา
โอ้ไม่ฮะผมสร้างบ้านฮะ
อ่าเราไปสองคนเอาพี่หนุ่ม
เฮ้ยไปด้วย
ไหวเหรอวะ
เซนเซนี่ไง
มา
เฮ้ย
พร้อมยังไข่ควงอะเอามายังอะ ไข่ควงพี่หนุ่มมีปะ
มี
โอเค
น้องเจ๋งเอารถมาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรพี่เจน
อะไร
เห็นเซนเซแม่งลอยที่ลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะตะโถเอ้ย กูเหี้ยพาหนามบินด้วยนี่ว่า
ทำไมอ่ะสนามบินเซิร์ฟนี้เขาตึงกันเหรอ
พี่ดาบแล้วแกไม่มารับฉันก่อน
จัดดิ เอาไอ้เหี้ยเลยบอล
โอ้โห จบแล้ว
ไอ้ปามึงเดินมาก่อนเรื่อยๆเดี๋ยวไปรับ
โอ้โหพี่จัน
อะไรวะ
มารับหน่อยพี่ โอ้โห
ที่ไหนอะ
พี่มีศึกใหญ่ต้องทำอ่ะบอลพี่ขอโทษทีเว้ยพี่ทิ้งน้อง
อ่า safe zone บี สี่พี่ โอ้กูละเชื่อเขาเลย
เจอแน่ๆคนเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ย
เลย
พับไม่เอา
เออเว้ย ยูฮู
พี่เจินเร็วพี่ผมมี
ยูฮ
ซี โฟ ลูกหนึ่ง
ู
เออ
จริงๆกล่องสุ่มพี่
น้องมาแล้ว
โอ้ยสายไปเลยอีหนู
สตรีมเมอร์มาแล้ว
โอ้ย
จะเต็มสตรีมเมอร์ สตรีมเมอร์สาว
ระเบิดใจกินสั่งข้าวมากิน
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
โอ้ยเฮียออกนอก safe zone แล้วคุยถอก
เอ้า
หมายถึงหมายถึงเขาอะ
พี่เจน
แพท
ใจไปสั่งข้าวมากินน่ะ
พี่เจนอยู่ไหน
บ้าน
แพทมากับพี่เจนมารับนี่หน่อย
รับใคร
รับฉันเนี่ยแหละ
เฮ้ยมีคนเปิดไว้ประตู
พี่อยู่ไหน
บังเกอร์ บี สี่
บังเกอร์หรือ safe zone
เออ safe zone พูดผิด
เยี่ยมฮะ
ได้ได้ได้
เอาไปล้ม
เดี๋ยว
สนามบินมีคนเปิด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปล้ม
ไอ้เจ๋ง
ไอ้เจ๋งหลุดไปแล้ว
ไปล้มพี่
เอ้ย
ไปล้ม
เจ๋งไปลมทำไมอ่ะ
ตัดกลางสนามบินเลยชิบหาย
บอกแล้วอย่าหักโหมเจ๋ง
อ้าว
เฮ้ยประตูประตูปิดต่อหน้าเลยดับ
ตาย จริง
อันซ้าย
อ้าวเฮ้ย
ป่ะเออใช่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 
มือสุด เออ
ตัวลงไหน
มึงจะขับทำไมมึงไปออกไปจอดข้างนอกได้แล้ว
เดี๋ยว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  นี่ไงออกมาแล้ว
ตัวลงไหน
ชิบหาย
ตัววงกลมใช่ไหมพี่หนุ่ม
เออจอดเออเครื่องวงกลมอันซ้ายมือเลย
จอดแป้งตรงเนี้ยไอ้ชิบหาย
จอดเออจอดทั้งแม่งรถขโมยมา
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เจนมารับ นางสาวบอลไหม
เจ๋งมึงโถ่เอ้ย
<chuckles>
<laughs>
เหี้ยแล้วพี่รับ
โดนยิงแล้วไอ้เจ๋งโดนยิงแล้ว
ยังไม่โดนพี่ ไป
ได้เห็นโทรศัพท์โอนไหม
เจ๋งไป
ไปไหนอีกอะ
คือวงกลมอันแรกเลยนะอันแรกเลยนะ
อันซ้ายมืออันซ้ายมือ
อันซ้ายมืออะ
ซ้ายมือเนี่ยมองลงไปแล้วอันซ้ายมือเลย
เอาเลยฮะ
เอาอีกแล้วกู ตึงอีกแล้ว
ไอ้ไงข้างหน้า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  หน้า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 
หน้าไหนวะ
หน้าใครหน้าใคร
ฝั่งนู้นเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยผีไอ้เนี่ยเนี่ยเอามันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
เอออ๋อนี่ไงซอมบี้มันกำลัง alert อยู่นั่นไงเฮ้ยออกมาแล้วโดนออกมาแล้ว เฮ้ยไม่เข้าหรอกเออ
เอาเชี่ยเฮ้ยโอ้โห
อ้าว
ดูด
ไอ้เหี้ยไอ้เจ๋งตาย
อ้าว
โอ้โหน้องเจ๋งตายซะแล้ว
วิ่งออกมาแล้วพี่วิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วใคร
ตาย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 
เออตายตายตายได้ยินเสียง
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยแล้วใคร warp อ้าวมีคน warp
ใครวะ
เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
กูว่าแล้วพี่เจิน
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีอีกตัวหนึ่งดูอยู่ลงลงไอ้ลงเก็บเครื่อง
โอ้โห
เจนหัวเราะอะไร
บินลงเก็บเครื่องบิน
เอาเก็บให้ป่ะ
ตรงประตูเลย
บอกให้แอดมินมาวาร์ปดิ
มันปีนขึ้นไปแล้ว โอ้ปืนเหี้ยมาก
เตะหน้าแล้วทีดิ
หัวเราะอะไร
แอดมินวับเลย
ทำยูทูบใช่ไหม
โอ้ยโว้ยโว้ย
โอ้โห
รู้ได้ไงอ่ะ
สุดยอดจริงๆอ่ะอืม อื
โอ้ยก็จะได้ใช้สิทธิ์ไงนางบอล
ม
ใช้
โอ้ยเหี้ย frame rate ตก
อ้าวพี่ขวานอ่ะ
โอเคฮะ
ไอ้ลงเก็บเครื่องบินลงเก็บเครื่องบิน
สองอันเลย
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
อีซอมบี้
ไอ้นี่ทำไมรู้อ่ะว่าฉันทำ
โอ้โหโคตร
แฟนคลับหรือเปล่า
แฟนไม่ได้ขับผมขับเอง
เฟซบุ๊กก็มีนะ
เฮ้ยมันลงเก็บเครื่องบินไปแล้วไปไหนแล้ว
ไม่ใช่แค่เฟซบุ๊กไอ้ยูทูบ
อืม
ดูหลังให้หน่อย
มาสี่คนสวยพี่เจิน
เค เอฟ ซี ครับ
เอาเก็บของดิโดนยิง
เพจก็มีนะ <laughs>
เออขายของขายของ
ขาย
ช่วงเวลาขายของ
ขายของขายของ
แต่ละคนกูละอืม
โลเกตเครื่องบินโลเกตเครื่องบินเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮียไม่ใช่มีมีมีอีกมีอีกมีอีกพี่หนุ่ม
กำลังไลฟ์
สามตัว
<laughs>
เฮ้ย บอกมันก็รู้ดิ
ไอ้แททอย่าเพิ่งบอกแทท
บอกมันก็รู้ดิ
มันรู้หมด
ไม่ตอนนี้น้องไม่ไลฟ์น้องไม่ไลฟ์
อ๋อ
น้องปิดตั้งแต่นานแล้ว
เมื่อกี้ใครวะ เฮ้ย อยู่โลเกตเครื่องบินนู้นพี่มีสามตัว
เอ้ยแต่แต่มันรู้นะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ <chuckles>
ใครพูดถึงใครเนี่ย
เออ
แต่ว่ายังไม่ให้นะยังไม่ให้
ไม่รู้
พูดถึงใคร
ยังไม่ให้
ไอ้เจ๋งมึงตายปะน่ะ
ไอ้แท้เอ้ยพูดถึงใคร
กำลังกำลังวิ่งไปพี่
พูดถึงน้องเอง
อะไรครับตัวเอง
เดี๋ยวเพิ่มเสียงพี่หนุ่มเสียงเบา
กำลังตึงค่ะ
ไอ้นะตึง
ขับรถมาเอา ไม้
ยุทธศาสตร์เราต้องยิ่งใหญ่นะเราอยากให้มันยึดหล่องลงซ่อมได้นะมันอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งนู้นมีสองมีไม่รู้มีกี่ตัวนะน่าจะเยอะก็เยอะเยอะก็สามอะ
ฝั่งนี้มีตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาฝั่งนี้แล้วออกฝั่งนี้แล้ว
ไหนไหน
เฮ้ยฝั่งฝั่งฝั่งทิศเหนือของครึ่งครึ่งครึ่งวงกลมนู้น
พี่เจนไอเนี่ยมันบอกว่าหาตี้ด้วยครับไม่ฟาร์มเอาของมาเล่นอย่าง
ทิศเหนือ
เฮ้ยได้ไงนั่นนั่นน่ะ
ใครจะรับ <chuckles>
ใครจะรับมึง
เออ
ก็คนที่เพิ่งยิงไปไม่ใช่เหรอ ที่เจ๋งยิงไปอ่ะ ที่บังเกอร์อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
มาจินบูเลยเนี่ย
ดับโฟกัสไอ้ตรงนั้นไว้เดี๋ยวพี่ตรงนี้พี่ดูอยู่
เออตีเลยครับไม่ฟ้า
เดี๋ยวผมดูตรง
อ๋อมาจริง
ลงซ่อมแล้วกันไอ้นี้แล้วเหรอตัวที่ยิงตายอ่ะไอ้นี้แล้วเหรอค้นศพแล้วเหรอ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วแต่ศพไปเจ๋งยัง
โอ้ยนี่เฮียอยู่ฝั่งนู้นพี่หนุ่ม
ไหน
อุ้ยมันไปในป่านู้นเลยไปในป่านู้นเลย
โอ้โหเซนเซกูเอาลูกโม่ยิงจะเท่
เฮ้ยพี่หนุ่มมันมันไปตรงเสาไฟเสาไฟนู้นเลย
เสาไฟไหนวะตัวไหนกันแน่
อ่าทางทางทางเออ่าทาง
บีหนึ่งเหรอบีหนึ่งเหรอ
เอส เอส ทางที่เรามาบ้านเรา
ทางเอสโอ้โหกูงงไอ้ตัวไหนกันแน่ไอ้ตัวนี้เหรอไม่ใช่ดินั่นน่ะวิ่งอยู่นู่นน่ะมันเข้าเข้า
สาวบอล
ว่า
ทางไปเฮ้ยมันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เอ้ามาแล้วนี่
เฮ้ยมันวิ่งมา
ก็มาแล้วนี่ไง
มันวิ่งมาวิ่งมา
ช้าไปแล้วต่อย
แอดมินมาปะ
พี่เจินนะดีไปใช้สิทธิ์โถ่เอ้ย
ใครยิงวะ ใครยิงวะ
ผมยิงผมยิง
ดาบเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ทางเอสพี่ทางเอสมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
เดี๋ยว เออเออเอาให้มันตายไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้มันจะเข้าหลังหรือเปล่าไอ้เจ๋ง
อะไรพี่หนุ่ม
มึงอ่ะอ่อนกว่าเพื่อนเลยมาไวๆหน่อยไอ้ตัวนี้วิ่งละไอ้ตัวนี้วิ่งละ
กำลังวิ่งไป <chuckles> กำลังไป
มันวิ่งขึ้นว่ะตามไหม ปอนปล่อยดับไปเลย เราตรงนี้ไอ้ตัวนี้วิ่งอยู่บนเห็นเห็นอยู่นะ
พี่
ผมกำลังวิ่งเข้าไปจากจากจากทิศเหนือ
ฮะ
สร้างตู้ไว้ตรงไหนคะพี่
มันวิ่งอยู่บนเหนือว่ะ
พี่สร้างไว้เลยค่ะแพทกำลังจะสร้างให้
ต้องให้เจนสร้างเจนมีวิศวะ
ได้เลย
มาตั้ง
เฮ้ยมีตัวอีกตัวหนึ่งมีตัวสีส้มลงมา
ผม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 
เออไอ้ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งมันอยู่ตรงหินนั่นแหละจับมือตายอีกรอบก็ดูทรงแล้ว
เอ้าหินไหนวะ
มึงอยู่นั่นมันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึง
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เสือกวิ่งเข้ารถได้เจ๋ง
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คุณอ่ะคำนี้
มันไม่ยิงผมอ่ะเหี้ย
ตรงไหนคะสร้างไหน
ยังไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงตรงแนวแนวหินเลยแนวหินเลย
ชั้นนี้ไหม
เวลาโดนยิงไม่
พี่กำลังอ้อมนะพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วปอนกดยิงกดให้หน่อยปอนยิงกดไปตรงก้อนหินนะ
ต้องแบบ
ไม่เอาติดกำแพงเนาะ ไม่เอาติดกำแพงเนาะเดี๋ยวโดนยิงนี่นั่นอ่ะ
กลางเลยเนี่ย
เฮ้ยไอตัว
ปอนปอน
ไอตัวทิศใต้ไปไหนไม่รู้นะ
ปอนยิงกดให้หน่อย
เนี่ยเรียงนี่เลย กลมเนี่ย
ปอนเอ้ยเซนเซยิงกดให้หน่อยเดี๋ยวมันเห็นหันมาดูผม
จะปิดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไอเจ๋ง
เออมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วยิงแล้ว
ไอเจ๋งทิศใต้มีนะระวังเจ๋ง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ตั้งมาเลยเดี๋ยวแพทสร้างให้
พี่ได้มีเอคอกปะ
อ่าตะปูอ่ะผมปามาให้อยู่สองกล่องนะ
ตาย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 
มันแพทมันจะเกะกะไหมวะไม่หรอกเนาะ
ก็ห้ามสร้างไอ้ริมใช่หรอ
ไม่หรอกไม่เกะกะหรอก
โอ้โห
ได้ยินแล้วค่ะพี่
ไม่ได้ยินอะไรเลยผู้เอ้ย
คุณเซนเซชันไม่ได้พูดตั้งแต่แรกแล้วฮะตั้งแต่เริ่มสงคราม
ใช่
เพิ่งเห็นกดอ่ะ
ก็คุณไม่ยอมพูดยอมจา
ตัวอีกตัวอยู่ทิศใต้ทิศใต้นะเจ๋งทางที่เรามา
พี่โอเค
มันจะตายแล้วเหี้ยเอ้ยแม่งแม่
ตะปูสองกล่อง
ไอ้เนี่ยเหี้ย
ไป
ไปกับกูปะล่ะ
ของของมึงก่อน
ได้อะ
ไม่เห็นเลยพี่ดับ
ไปกับพี่ปะล่ะ ไปดิปะ
มันต้องการ
มันกระเพกอ่ะมันกระเพกอ่ะพี่ว่ามันกระเพกไปตาม
โอ้ยมันโอ้กูเห็นแล้วนะไกลๆด้วยนะ
ตะปู
ตรงเขาดูนะ
เหล็ก
เสาไฟเนินเนินเขาอะ
ทิศใต้ใช่ไหม
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
ต่อไฟบีสองนะ
ไปดิ รอเหี้ยอะไรเหรอครับ
อ้าว
ไอ้ตรงนั้นมันมีกระเป๋าด้วยอ่ะได้กูขับรถให้
ไอ้ดอกกูไม่ต้องเอาแล้ววันนี้
หลับหรอ
เหี้ยไม่ต้องเอาแล้ว
ไม่งั้นละ หลับไหมอ่ะ
เปลี่ยนอารมณ์โคตรไวอ่ะ คุยคุยหลับต่อ
นี่แต่ช่วงโปรโมชั่นพี่
ตายไปแล้วตัวอยู่เดี๋ยวไอ้ลงเครื่องบินน่ะมันหาไม่เจอแล้วมาล่อตัวนี้แทนแล้วมันวิ่งออกใต้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คนละตัวไอ้ตัวนั้นแม่งกระเป๋าใหญ่เบลเลอร์เทอร์เลยนะ
พี่เจิน
เออเดี๋ยวเอาสองอัน
เออพี่พี่หนุ่มทิศใต้ไปป่ะเฮ้ยรอด้วยดิปะโต
toolbox ยังอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะพี่
นี่ไง toolbox
รอด้วยรอด้วย
เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน
เอามาให้ละ
เออ
มีกี่ชาร์จ
พอปะล่ะ
แล้วก็เหล็กพี่มีเหล็กไหม
เหล็กไม่
อ่ะมาขับรถดิ
เลย
เหล็กมีจนจนเก็บมาอยู่นะเหล็กอะ
ดูแถวๆนี้ให้
ขับรถ
เก็บของมายังเนี่ย
คุยคุยโทรคุยเก็บมาหมดแล้วเดี๋ยวคุยโทรศัพท์ก่อน
คุยกับแฟนเดี๋ยวแฟน
รถ ขนไม้ไม่อยู่อ่ะรถขนไม้อ่ะเดี๋ยวรอ
เหล็กอะ
เออใช่
เราไปหมดเนี่ย
ไปเยอะเดี๋ยวรอ
ของสี่คนพี่เติ้งด้วย
พี่ขอทำ
อ้าวเหี้ย
เอาจิตพี่แป๊บหนึ่ง
อุ้ย
เราเหลือสี่คน
เสียงอะไรวะ
ตอนนี้ที่เราว่าง
เสียหัวระเบิดเมื่อกี้อะ
เออเสียงหัวระเบิดได้ยินปะนี่ไงอยู่ในโรงปูนเนี่ยแหละชิบหายไปแล้วกูดังบั๊วเลยเหี้ย
มีพี่บอลเนี่ยพี่บอลตึงอยู่ไม่หรอก
ใช่ปะเจ๋งได้ยินปะ
ได้ยินดิ
ไอ้เหี้ยน่าตึง
ไม่รู้ว่าลองไปดูก่อน
พี่เติ้งไปไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่สร้างบ้านเสร็จก่อนนะพี่กำลังมีไฟนะในการสร้างบ้าน
นี่
ข้าววินก่อนนะมา
พี่เติ้งสร้างก่อน
เดี๋ยวถ้าพี่หมดไฟพี่ก็จะเกลียดพี่จะไปนอน เอ พี
พี่เติ้งจะไปเล่นเกมอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีโอ้ทุกอย่าง
เนี่ย
เจ๋งลงเจ๋งลง
มาแล้ว
ผมบอกพี่เติ้งว่าพี่เติ้งเต้นไหมพี่พี่เติ้งบอกอ่ะพี่เก่งด้วยพี่เติ้งบอก
อะไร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 พูด
อะไรวะ
กระตุกกระตัก
พี่บอกพี่เปิดมาแล้ว
สีแดง
ไอ้เจ๋งลงได้แล้ว
เดี๋ยวเอาคัน
ก็ตอนนั้นผมถามพี่เติ้งไงพี่เติ้งเล่นไหมพี่แล้วพี่เติ้งบอกว่าเจ๋งพี่โหลดมาแล้วนะฮะผมบอกผมบอกฮะโหลดแล้วเหรอพี่โคตรเร็วเลย
อะไรอะไร
โถ่ป้าเจิน
พี่ใครใช้ไอ้ตัวแดนนี่เหรอนิโคลายเหรอ
นิโคลาย
ไม่มีอ๋อนี่คืออะไรเหรอ
นิโคลายใช้ใช้เหรอ
ใช่
อ๋อเพราะว่ามันมันมีตัวมีเสื้อ
เอ้าเหรอ
ใช่ เพราะปกติเป็น
ออนมีกระเป๋ามาวะละโอเคโอเคได้อยู่
อันนี้พี่เอาคันสีแดงไป
ไอ้เหี้ยลืมเอากระเป๋ามาไอ้เหี้ยถ้าใครดรอป
เดี๋ยวพี่ขอตรวจสอบล็อกก่อนว่าล็อกมัน
เคลียร์ละเอ้ยแฮทแฮทอะไรละแฮทเคลียร์รถละ
ไหม
ไปดูที่ว่าแมงไข่ไปแล้วมั้งกูว่าอ่ะไอ้เหี้ยหายต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์
ระเบิดแล้วดิ
เออ
ไปเลยถ้าตัวตา
มัวมัวแต่ยิงสนามบิน
เจ็ดเป็ด
แพทต้องเอาของสร้างกล่องไปไหม
ถ้า ถ้าผมไม่เป็นลมก็คงไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
เอาไปค่ะพี่ เอาสร้างเหล็กกล่องเหล็ก
ถ้าผมไม่ถ้าผมถ้าผมไม่เป็นลมคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ
เนี่ยเอาอันนี้ไปบล็อก
เข่งแม่งโคตรนิ่มเลย
บล็อกกับ
เอา
เด็กเป็นลม
เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูมาแล้วเว้ย
ต้องใช้อะไรบ้างนะพี่เจิน
อะไรนะ
พี่เชียร์สวีท
ต้องใช้อะไรบ้างนะคะพี่
สวีทเข้าสกรรมแล้วสวีท
อ่าแผ่นเหล็ก
เพื่อนเชียร์กูมาแล้ว
เอเอเบ็ดเพจ เหล็กเอาไปหาที่นู่นตะปูหาที่นู่นก็ได้เอาเหล็กเพจกับทูบล็อกไป
ใส่ตรงรถไหม
มาเจนขึ้น
สตรีมมันมันขึ้นแสดงอ่ะพี่เชียร์เข้าสกรรม สวีทออนไลน์สกรรม <laughs>
หิวอ่ะ
หยิบของแล้วมันไม่มาว่ะแพทโอ้โหโคตรโคตรช้า
เจินจะเอาอะไร
ได้ละปะ
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งรอด